เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้ ลูกนกแอ่นทุ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขนาดโตเต็มวัยเด้พี่น้องเด้เนี่ย โอ้ น่ารักบ่พี่น้องโอ้ยกำลังน่ารักเลย ขนาดโตเต็มวัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่สีสันมันคือๆคล้ายๆนกแต่แต่แวดพี่น้อง โอ้ เนี่ยพี่น้อง หมูบจูบพูบอยู่ ขนาดโตเต็มวัยเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะ บินได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะนี่คือสิบินได้แล้วล่ะ แต่ทรงก็ คล้ายๆนกกระแตแต่แวดนกตีนเทียนเนาะ พอตกใจแล้วก็หา ไอ้ที่หลบซ่อนนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง น่ารักบ่นี่เนาะพี่น้อง ครั้งแรกเลยผมก็เคยเห็นนี่แหละ ที่ผมถ่ายมาสองห้างสามห้างเลยคือ ยังบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้อง ก็ คล้ายๆนก ทั่วไปนะพี่น้องมันมีหลายชุด อันนี้มันก็ชุดเริ่มแรกชุด แรกๆพุ่นแหละนี่ใหญ่แล้วเนี่ย ผมก็เพิ่งถ่ายปีปีแรกๆเลยพี่น้องเด้อครั้งแรกเลยปีแรกเลยของผมถ่ายนกไอ้ แอ่นทุ่งใหญ่นะครับ แต่หวังว่าสิมีโอกาสได้ถ่ายต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ ว่าผมพ้อแหล่งใหม่แล้วครับ ว่าสิเป็น นกใหม่ๆนกตีนเทียนนกหยังนี่นะครับ เคยถ่ายแต่ นกกระแตแต่แวดครับพี่น้อง เอาโอเคพี่น้องเป็นการรบกวนแล้วเนาะ โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะ ไปแล้ว